สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายได้หน่อไม้สดมาหน่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขนาดกลางๆเนาะค่ะ ยายสิว่าสิเอามาต้มใส่เป็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยายก็เตรียมเครื่องเนาะค่ะ มีเต้าหู้เนาะค่ะเนาะ เห็ดหอมค่ะ แล้วก็เป็ดพะโล้ยายซื้อมาเนาะค่ะ อันนี้สามเกลอกับต้นผักชีเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายจะหั่นหน่อไม้ไปต้มน้ำหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาผัดใส่เครื่องค่ะ นี่ค่ะ ยายก็หั่นหน่อไม้สดแล้วเนาะใส่เกลือลงไปค่ะ น้ำเดือดยายก็สิเอาไปต้มน้ำหนึ่งก่อนเนาะ ยายก็จั่งสิเอามาผัดใส่เครื่องเนาะค่ะ ยายก็ต้มหน่อไม้สุกแล้วเนาะค่ะ ยายก็สิมาผัดเครื่องเนาะค่ะ ยายสิผัดสามเกลอให้หอมก่อนเนาะค่ะเนาะ เร่งไฟค่ะ นี่ค่ะ ยายสิผัดสามเกลอแล้วก็รากผักชีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายตำใส่ส่วนหนึ่งแล้วค่ะ ไฟกลางๆเนาะค่ะเนาะ ยายก็ใส่ใส่รากผักชีลงไป เพิ่มความหอมลงไปอีกเนาะค่ะ ค่ะ ยายก็สิเอาเห็ดหอมลงไปผัดเนาะค่ะ ค่ะ ยายก็สิเอาหน่อไม้ลงไปผัดเนาะค่ะ โอ้เกือบลืมค่ะโอ้ยพระเจ้าช่วยเต้าหู้นำเนาะค่ะเนาะ ยายชอบกินเต้าหู้เนาะค่ะ ยายก็สิใส่เต้าหู้ลงไปนำเนาะค่ะ ผัดให้เข้าเครื่องเนาะค่ะ ยายก็สิปรุงเครื่องเนาะค่ะ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปเนาะค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเนาะค่ะเนาะ ผัดให้หอมหอม ผัดให้เข้ากันหอมหอมเนาะค่ะ สิได้ กลิ่นหอมจากสามเกลอเนาะค่ะซีอิ๊วหวาน นี่ค่ะ ได้ที่แล้วยายก็สิเอาเป็ดลงเนาะค่ะเพราะว่าเป็ดนี่ สุกอยู่แล้วสุกก่อนอยู่แล้วเนาะค่ะยายซื้อเป็ดพะโล้มาค่ะ ใส่เป็ดลงไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวยายสิเติมน้ำค่ะ เร่งไฟเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เสียงนกเนาะค่ะ ค่ะยายก็ สิให้เดือดสักพักเนาะค่ะเนาะ ตุ๋นหน่อไม้สดใส่เป็ดเนาะค่ะ เห็ดหอมพร้อมเนาะค่ะเนาะ รอให้เดือดสักพักยายจัง สิชิมเนาะค่ะ นี่แหละค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะเฮ็ดบ่ยากดอกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว รอให้ กระทะ เดือดสักพักเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตุ๋นหน่อไม้สดใส่เห็ดหอมใส่เป็ดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยายจะชิมรสชาติเนาะค่ะ เพราะว่าเป็ดเพิ่น ยายซื้อเป็ดพะโล้มาเนาะค่ะเพิ่นก็สุกมาแล้วล่ะล่ะค่ะ ยายก็มาตุ๋นให้เข้าเนื้อเข้าน้ำแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายก็ชอบกินเต้าหู้เนาะค่ะยายก็ใส่เต้าหู้ ค่ะ ใส่เป็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอันนี้เป็นหน่อไม้สดเนาะค่ะ ยายจะต้มน้ำถิ่มไปน้ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเห็ดหอม กระดอกหน่อยแน่เนาะค่ะเนาะ ยายก็เคี่ยวสักพักค่ะยายก็สิลดไฟลงเนาะค่ะ มาชิมกันค่ะ อืม รสชาติกำลังดีค่ะ ค่ะ หอมสามเกลอเนาะค่ะเนาะ พริกไทย รากผักชีกระเทียมเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายสิ ตักลงถ้วยก่อนเด้อค่ะเด้อ เตรียม กินแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเนาะค่ะ นี่ค่ะยายก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ตุ๋นหน่อไม้สด ใส่เห็ดหอม ใส่เป็ดเนาะค่ะเนาะ พร้อมกินแล้วค่ะ หน้าตาก็สิออกมาหอมๆเนาะค่ะเนาะ หอมสามเกลอเนาะค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ ยายก็ตักลงถ้วยเนาะค่ะเนาะ เพิ่มสิกินข้าวกันล่ะมาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวกับยายมื้อนี้ ค่ะ ได้หน่อไม้สดๆมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เลยมาตุ๋นใส่เป็ดพะโล้ค่ะ ยายฝากชมคลิปให้ในเด้อเป็นกำลังแรง ใจให้ยายลี่ในเด้อค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ